สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเห็นหลังคาที่เป็นตรงนั้นที่อยู่ด้านหน้าไหมครับคือนั่นคือป้อมที่เราต้องเดินเข้าไปชำระค่าบริการในการเข้าเยี่ยมชม ของอุทยานแห่งนี้นะครับซึ่งผมมาคนเดียวเป็นผู้ใหญ่1คนและรถบ้าน1คันนะครับผมจะเสียรวมทั้งหมด50 บาทครับแล้วเราจะได้ตั๋วแบบในภาพที่เพื่อนๆได้เห็นนี้แบบนี้เลยครับจากนั้นนะครับผมได้เอาหนังสือเดินทางของอุทยานแห่งชาตินะครับมาให้ทางเจ้าที่เขาปั๊มประทับตาด้วยนะครับก็จะได้ตาประทับของอุทยานแห่งชาติศรีพังงาแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ ขับรถผ่านป้อมเมื่อกี้นะครับเข้ามานิดนึงจะเจอป้ายอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับและก็ผมได้ลงรถ เพื่อที่จะถ่ายวิวรอบๆด้านหน้าของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีสถานที่กางเต็นท์นะครับซึ่งกว้างขวางมากครับสามารถกางได้เป็นร้อยๆหลังเลยนะครับ และก็เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่จะดูป้ายนะครับว่าเมื่อผมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีพังงาจะมาเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับนั่นก็คือน้ำตกตำหนังนั่นเอง จากตรงหน้าที่ทำการอุทยานนะครับเราต้องขับตรงขึ้นไป เพื่อที่จะไปน้ำตกตำหนังนะครับ ซึ่งทางที่เราจะไปนี้เป็นทางดินลูกรังนะครับแต่ถนนค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่ารถบ้านผมใหญ่และมีน้ำหนักเยอะจึงต้องขับแบบช้าๆนะครับเมื่อเรามาถึงลานจอดรถแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับลานจอดรถที่นี่จะค่อนข้างจะ กว้างมากสามารถจอดรถได้นับ10คันเลยนะครับ แล้วก็ตรงจุดแรกเลยนะครับจะมีป้ายวังปลาพวงนะครับ ตรงที่ผมกำลังจะเดินลงไปตรงนี้นะครับลงบันไดลงไปตรงนี้นะครับจะมีสะพาน ซีเมนต์ให้เราเดินข้ามน้ำไปนะครับใน น้ำลำธารตรงนี้นะครับจะมีปลาพวงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอข้ามสะพานเพื่อที่จะเดินไปอีกฝั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิวของปลาพวงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนี่นะครับปลาพวงนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัวสีดำๆเต็มไปหมดเลยนะครับที่ว่ายอยู่ รอบๆลำธารนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆเพื่อนๆได้เห็นชัดๆกันนะครับนี่ครับปลาพวงครับปลาพวงเป็นปลาที่เชื่องมากนะครับไม่กลัวคนเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ชมปลาพวงเสร็จแล้วก็เดินขึ้นบันไดกันไปต่ออีก เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปน้ำตกตำหนังกันนะครับ ช่วงที่ผมมานี้จะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวมากเท่าไหร่นะครับซึ่งมันยังเป็นช่วงเช้าตรู่เวลาประมาณสัก8 โมงกว่าๆยังไม่9 โมงนะครับที่ผมมาครับ ครับเราก็เดินจ้ำจ้ำจ้ำมีเสียงฝีเท้าในการเดินด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะต้องเดินแบบช้านิดนึงนะครับ ทางเดินค่อนข้างจะแคบเป็นทางเดินดินทั่วไปนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมันก็ จะแห้งนะครับพื้นจะแห้งไม่ลื่นไม่แฉะไม่อะไรนะครับนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเดินมาได้สักระยะหนึ่งรู้สึกเหนื่อยหรืออยากนั่งพักก็จะมีศาลาอยู่ริมทางนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะมีเสียงสัตว์นานาชนิดเสียงร้องจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดให้เพื่อนๆได้ยินเป็นเสียง ร้องของสัตว์ตามธรรมชาตินะครับ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆ จนได้ประมาณสักครึ่งทางนะครับ เราก็จะเจอสะพาน เป็นสะพานซีเมนต์นะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับนี่ครับพอเราก็จะเดินข้ามไป ฝั่งนะครับ นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเจอ บันไดหินสวยๆ เดินแบบค่อนข้างแบบง่ายๆเลยครับ จากจุดลานจอดรถนะครับ เดินไปยังน้ำตกก็ระยะทางประมาณ 500 เมตรนะครับ และอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คราวนี้เพื่อนๆมาดูน้ำตกนะครับ น้ำตกตำหนังนี้เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะครับ มีความสูงถึง 60 เมตรเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สายน้ำไหลมาจากหน้าผาหินใช่ไหมครับ ทิ้งตัวลงมาสู่ด้านล่างเป็นแอ่งน้ำใหญ่ มีปริมาณน้ำมากนะครับ มีละอองน้ำพัดเข้ามาก็มากเช่นเดียวกันนะครับ ผมขนาดผมถ่ายแบบ ไกล ไกลขนาดนี้นะครับละอองของน้ำตกนะครับ ยังพัดมาแบบเต็มๆเลยนะครับ จนผม เข้าใกล้ค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะว่ากล้อง ละออง ของน้ำตกเนี่ยครับจะมาจับตัวที่ตัวเลนส์กล้องนะครับ ผมก็เลยได้แต่ถ่ายอยู่ที่ไกลๆนะครับ เป็นไงครับน้ำตกสวยงามไหมครับเพื่อนๆ ก่อนที่ผมจะมาถึงนะครับ ก็จะมีฝรั่งมาเล่นน้ำมาว่ายน้ำกันอยู่ที่น้ำตกแห่งนี้แล้วนะครับ ประมาณ3คนนะครับ เมื่อผมได้มาเห็นน้ำตกที่นี่นะครับ คุ้มค่ากับการขับรถแบบ ถนน ขรุขระนะครับ เข้ามาเป็นกิโลกิโลพร้อมกับเดินเท้าอีก 500 เมตรนะครับ เพื่อที่จะมาเจอน้ำตกที่นี่นะครับ เสียงกรี๊ดเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเสียงของนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านหน้าน้ำตกนะครับ เขาเล่นน้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูปลาพวงกันต่อนะครับ ในน้ำตกแห่งนี้ก็มีปลาพวงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆลงไปก็จะมีปลาพวงมาคอยอยู่รอบๆตัวเรานะครับ เมื่อเราลงน้ำตกนะครับ บางทีปลาชนิดนี้จะมาตอดเท้าเรานะครับ ซึ่งมันจะทำให้จั๊กจี้นิดนึงนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมจะฝากวิวน้ำตกสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ และผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย